เราจะมาทำกำจัดขนถาวรโดยการใช้คลื่นวิทยุนะคะ
ลักษณะขนคุณปิงก็เส้นหนาดูแล้วลักษณะรากก็น่าจะแข็งแรง
โอ้โห
<laughs>
จะบอกว่าเริ่มชิลเริ่มชินกับความเจ็บปวดขาสวยๆอะมันควรที่จะอยู่กับคนเลิศๆไงนึกออกปะสู้โว้ยเพื่อความสวย สวัสดีค่ะ everybody นะคะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Vrv นะคะวันนี้เราก็มาเป็นพรีเซนเตอร์โรงพยาบาลยันฮีกันสักหน่อยโดยการที่เราจะมาทำกำจัดขนถาวรโดยการใช้คลื่นวิทยุนะคะที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยค่ะ มีที่พื้นที่จอดรถถึง 500 คันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่ที่หน้าลิฟต์นะคะ เพื่อที่จะไปชั้น 8 นะคะ ศูนย์กำจัดขนนะคะ ชั้น 8 ดูขนขาของเราสิคะมันน่ากำจัดขนาดไหน อันนี้นะคะเป็นขนของการที่เรานะคะไว้ขน ดูขนของปิงดิมันสมควรที่จะทำปะเพราะว่าขนเนี่ยแหละค่ะมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการแบบขนคุดอะไรต่างๆ แบบดูดิเซ็กซี่ยังไงก่อนถ้าขนขาขนาดเนี้ยเข้ามาถึงนะคะ เราก็ต้องรับเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ตรวจ นะคะ นี่แค่เราก็มากันอยู่ที่ศูนย์เส้นเลือดขอดนะคะ และกำจัดขนนะคะ โรงพยาบาลยันฮีชั้น 8 ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในนะคะของจุดให้บริการนะคะ อันดับแรกที่เข้ามาเนี่ยหลังจากที่เราแจ้งชื่อเพื่อที่จะรักษาแล้วเนี่ยจะต้องเข้าวัดความดันนะคะ แล้วก็สอบประวัติเราไปไหนมาบ้างเป็นโควิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะมีโรคประจำตัวไหมไอจามทานแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าแพ้ยาอะไรไหมก็แจ้งกันที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปิงก็อยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ วันนี้ปิงมาปรึกษาคุณหมอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของขนขานะคะ ที่มันเป็นปัญหาของปิงมานานมากๆเลยนะคะ วันนี้ปิงก็อยู่กับคุณหมอวิสูตรนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ปิงก็จะให้คุณหมอนะคะ ช่วยดูเรื่องเกี่ยวกับขนขาของปิงนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเยอะมากทั้งขนคุดด้วย
อืม
แล้วก็ขนหน้าแข้งเนี่ยมันหนามาก แล้วก็ทำให้เกิดเกี่ยวกับแบบพวกแผลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขอตรวจนิดนึงนะครับคุณปิง
ได้เลยค่ะ
ลักษณะขนคุณปิงก็ประมาณว่าเส้นหนา
ค่ะ
แล้วก็แข็งแรงนะดูแล้วลักษณะรากก็น่าจะแข็งแรงแล้วก็สีเข้มนะปกติคนไทยก็ขนประมาณนี้ครับมีรอยบ้างนะครับเป็นจุดขออนุญาตส่องดูนิดนึงเห็นเลย
โอ้โห
<laughs> มันก็จะเป็นจุดๆๆส่วนใหญ่พอเราแว็กเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องขนคุดตามมานะครับแล้วก็ในส่วนของรูขุมขนบางทีมันมีการอักเสบก็จะเกิดรอย
หนามาก ค่ะ
ปกติก็มี2วิธีอยู่แล้วล่ะนะที่เป็นกำจัดแบบถาวรคือ
ค่ะ ค่ะ
เลเซอร์กับคลื่นวิทยุเลเซอร์คุณปิงเคยทำมาแล้วนะครับก็ยังไม่ประสบผล
ใช่ค่ะ ไม
โอเค่
พอใจเลยค่ะ เวลาที่ทำไปมันก็จะบางแค่ช่วงหนึ่งแต่ว่าก็กลับมาขนแข็งเหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งคือปิงไม่ค่อยมีเวลาไปทำด้วย
คลื่นวิทยุเนี่ยถึงแม้ว่าขนจะแข็งแรงแล้วก็เส้นหนาตัวคลื่นวิทยุนี่ทำได้หมดประสิทธิภาพเนี่ยทำได้จนถึง 100% ระวังเรื่องความร้อนไม่อาบน้ำร้อนแช่ออนเซ็นทาครีมบำรุงต่างๆได้ไม่ลงเล่นน้ำหลังทำ2 วันเพราะว่าอาจจะมีรอยแผลถลอกอะไรที่เรามองไม่เห็นเดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าไปได้แล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันรัดเวลาที่เราเคลื่อนไหวมันจะเสียดสีแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของน้ำหอมต้องระวังบริเวณที่เราเพิ่งทำไปนะครับสัก2
ค่ะ ค่ะ
วันหลังทำ2 วัน
แบบนี้ถ้าเป็นพวกครีมที่มีแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นด้วยก็พยายามควรเลี่ยง
ใช่ ก็ต้อง หลีกเลี่ยงในช่วง2 วันแรกหลังทำแต่ถ้าเป็นพวกโลชั่นครีมบำรุงผิวอะไรต่างๆกระทั่งเมคอัพก็ยังทำได้
อืม ค่ะ
ใช้ได้ แพ็กเกจของ โรงพยาบาลเนี่ยทำให้7 ครั้ง
ค่ะ
ใน7 ครั้งเนี่ยถ้าคนที่ขนไม่มาก7 ครั้งอาจจะหมดได้ 100% ไปเลยถ้าหากว่าขนมีความหนาแน่นเยอะ
ค่ะ
หรือว่ารากขนที่แข็งแรง7 ครั้งอาจจะยังไม่หมด 100% ก็ต่ออีกเป็นครั้งครั้งไปสมมติว่า7
ค่ะ
ครั้งเนี่ยถ้ายังไม่หมด 100% ก็ประมาณสัก 80-90% แล้วที่เหลือเราต่อเป็นครั้งครั้งมันก็จะหมด
ค่ะ
100% ในที่สุดหยุดเนี่ยก็คือประมาณสักเดือนหนึ่ง 3-4 อาทิตย์ก่อนทำให้ขนมันยาวขึ้นมาให้เห็นว่าทิศทางมันไปทางไหนจะได้จี้กำจัดถูก
ค่ะ อืม ค่ะราคาขาบนกับขาล่างก็แตกต่างกันด้วย
แยกกันอยู่แล้ว
แยกกันอยู่แล้วอย่างเช่นปิงมีปัญหาเกี่ยวกับขนหน้าแข้งด้านล่างก็จะซื้อคอร์สเฉพาะด้านล่างอย่างเดียวก็ได้
แยกกันนะ อืม ได้ครับ
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับขาด้านบนก็ซื้อเฉพาะคอร์สด้านบนก็ได้
ได้ครับทำแยกกัน
อย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามีขนที่เท้าอย่างเงี้ยก็ซื้อเพิ่ม
ก็ซื้อเพิ่มเป็นรอบๆได้
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปกำจัดขนกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เป็นชุดยูนิฟอร์มคนไข้นะคะ ของโรงพยาบาลยันฮีค่ะทุกคน รอที่จะเข้าไปเพื่อทำการรักษาแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการทำนะคะ อันนี้เป็นขาล่างนะคะ อันนี้เป็นด้านขาหลังแล้ว จะบอกว่าเริ่มชิล เริ่มชินกับความเจ็บปวด คุณหมอเขาจะมีวิธีในการจ่ายยาในเรื่องของการแบบให้ยาชาหรือเพิ่มปริมาณตัวยานะคะสำหรับคนที่แบบอยากจะมาทำให้ขนมันหายไปจากชีวิตแบบถาวรนะปิงแนะนำแบบนี้เลยเพราะว่าขาสวยๆอะมันควรที่จะอยู่กับคนเลิศๆไงนึกออกปะเราจะไม่ต้องแบบว่ามานั่งคอยโกนแบบใส่เสื้อผ้าอะไรปุ๊บก็คือหยิบมาได้ทุกตัวขาทรงขาสั้นใส่ได้เลย ไม่ต้องมานั่งโกนขนกลัวขนแพรมแล้วก็ขนโค้งขนคุดอะไรอย่างเงี้ยรอยแบบน้ำลงน้ำเหลืองไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะหายไปถ้าเราแบบว่าดูแลดีๆ คนไม่มีขนก็คือเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ แต่อีคนที่มีขนไม่สวยก็ต้องเหนื่อยหน่อยแบบนี้เหมือนกัน เหนื่อยไหมคะพี่กล้วย <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ หลังจากที่เราทำขาล่างไปนะคะทุกคนนี่อันนี้คือที่ทำขาล่างนะคะไม่ต้องมองตาตุ่มเพราะว่าตาตุ่มเป็นกรรมพันธุ์นะคะเดี๋ยวจะทำให้สวยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอเลยนี่มันบางไปเยอะแล้วนะ อันนี้นะคะเป็นที่เราทำมาเมื่อวานนี้แผลมันไม่น่าดูหรอกค่ะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์ของมันนะดูสภาพนี้ไว้นะทุกคนจำไว้นะว่าสภาพมันคือเป็นเกลอะๆแบบนี้นะคะมันดูแบบน่ากลัวแต่เดี๋ยวพอ4 เดือนหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวมันจะสวยขาปิงจะปังแบบเรียวเลยแต่เหลือขาบนเห็นไหมคนขาปิงเยอะมากเลยนะทุกคนดูจุนี่ดูเลยนะคะอันนี้คือแบบพีชีพเวอร์เลยนะเหลือขาบนนะคะแต่เมื่อวานนี้เจ็บแต่ทนได้นะคะวิธีการที่ปิงใช้ก็คือเป็นประคบเย็นแล้วก็ทานยาแก้ปวดนะคะรอไว้แล้วก็วันนี้นะคะปิงจะลองทานเป็นตัวยาแก้แพ้นะคะที่ทำให้แบบมีอาการง่วงเพิ่มเติมด้วย ทำให้แบบเบลอๆไปเลยนะคะเรามาเริ่มทานข้าวกันก่อนเลยนะคะวันนี้ก็ทานหมกปลาร้าคือมันใช้เวลานานมากค่ะทุกคนจะบอกว่ามันใช้เวลานานมากเพราะว่ามันคือจิ้มทีละ1รูขุมขนเพื่อเอาขนออกทั้งหมดนะคะมันปังมากทุกคนแล้วขาเราจะเนียนเรียบสวยแบบเลิศเราจะไม่เป็นขนคุดเราจะไม่ต้องโกนขนขาให้เป็นแผลวันนี้ก็ห้ามกินกาแฟค่ะเพราะว่าเราจะนอนสู้โว้ยเพื่อความสวย อันนี้คือขาของเราในตอนนี้นะคะหลังทำมา14วันนะคะนี่14วันนี้นะคะเป็น14วันที่ปิงจะมีตัวยามาทานะคะเป็นทาทั้งต้นขาแล้วก็หน้าแข้งนะคะอันนี้คือปิงเป็นคนผิวแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าเป็นแบบน้องๆคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าผิวคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วหลังจากที่เราทำการรักษานะคะโดยการกำจัดขนถาวรมาแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะให้เป็นตัวครีมนะคะที่ทาบริเวณต่างๆนะคะเพื่อลดรอยช้ำนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวทาต้นขานะคะทาเช้ากับเย็นนะคะอาบน้ำ2ครั้งก็ใช้ตอนนั้นเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวทาหน้าแข้งนะคะเป็นเช้าเย็นเหมือนกันนะคะตัวเนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้ง2ตัวเลยเนื้อครีมเหมือนกันนะคะจะช่วยให้สมานแผลหรือทำให้แบบรอยฟกช้ำเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะคะต้องใช้ให้ถูกนะคะเพราะว่ามีป้ายกำกับไว้ว่าใช้กับต้นขาและหน้าแข้งนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องไปซื้อมาเพิ่มนะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะเป็นเลพาริลแบบทานตัวนี้นะคะปิงมีแคปซูลของแบบใบบัวบกด้วยนะคะก็ทานคู่กันก็ได้นะคะช่วยทำให้แก้ในเรื่องของการแบบช้ำการฟกช้ำหรือการทำให้กล้ามเนื้ออักเสบอะไรแบบนี้ปิงจะบอกว่าการที่ปิงเลือกวิธีกำจัดขนโดยการใช้คลื่นวิทยุเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์ชีวิตแบบที่ค่อนข้างมากเพราะว่าจับขาไปเนี่ยขาแบบขามันเรียบขึ้นมากมันเนียนขึ้นมากถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้หายแบบ 100% นะคะแต่ปิงรู้สึกว่าแบบมั่นใจ
เยอะมากๆเลยไม่ต้องเป็นขนคุดเป็นรอยเป็นแผลอะไรเงี้ยไปปลดเปลื้องกับความรู้สึกของตัวเองที่ไม่ค่อยมั่นใจเวลาใส่แบบขาสั้นหรือกระโปรงอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้องแบบติดตามกันต่อไปเดี๋ยวปิงจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะสำหรับโรงพยาบาลยันฮีนะคะ ใครที่สนใจที่จะเดินทางไปนะคะ สามารถเดินทางได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ทั้งรถ MRT นะคะ รถไฟฟ้านะคะ เส้นสีน้ำเงินนะคะ สามารถขึ้นแล้วก็ไปลงได้เลยที่หน้าโรงพยาบาลยันฮีได้เลยนะคะ แล้วก็มาง่ายมากๆเลยไม่ได้ยากเลยนะคะ ใครที่สนใจที่จะมานะคะ สามารถโทรติดต่อนะคะ เดี๋ยวปิงอาจจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวมารีวิวอีกเดือนหนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวเพิ่ม